ทดสอบธนูเขาควายกันนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเป็นโมเดลยอดนิยมนะครับ 40 ปอนด์นะครับที่ระยะ 30 เดี๋ยวจะยิงกันที่ประมาณระยะ 4-5 เมตรนะครับ ยิงโดยสัญชาตญาณล้วนๆนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้เน้นกลุ่มมากมายเพราะว่าตามจริงก็ไม่แม่นอยู่แล้วนะครับ โอ้โหมีหมาวิ่งมาด้วยนะครับ <laughs> โอ้โหลังเลเลยนะครับเมื่อกี้นี่โอ้โห วิ่งมาไม่ดูอะไรเลยนะครับ โอ้อันตรายมากๆนะครับ นะครับหุ้มหนังงูลายสวยนะครับ เป็นโมเดลยอดนิยมนะครับราคาก็ ไม่แรงเท่าไหร่มาก ก็อันที่กลวงๆนี่สงสัยจะเป็นลูกซองนะครับ ครับจบแล้วครับ